เรา <c oughs> จะได้กินแางพี่น้องอกินคนที่ตะกงใหม่หมดเงแ่บ่ะจัเลยจแ่บีนี้น <c oughs> ะจัครับแ่บปีนีครับสวดีพี่น้องมุดกุกคนพี่น้องฟ่องปพาว่าตะฟังกันตฟังใชพี่น้อง ในกำมั่นพ,พอครับเบาหนิวพี่น้องคนกับคนเดิมเพิ่มเติมตัวนีบบ้ก็มาอยูครับเที่ยงหน่อยพี่น้องครับเทียงหน่อยอเที่ยงหน่อยเที่ยงหน้าหน่อยในตอนแรกพี่น้องเพราะว่ามากินลาป้าพี่น้องนี่กว่าโมเผ็ไดไปกินเบิรงครับพี่เบิรงกินลาป้าพี่น้องควรจะได้กินลานะป้านี่ตัวน,นึ่งในพวกแห้งพี่น้องเลยควรจะได้กินนี่ร์กินคาบเบิรง พี่น้องมีกะเซฟไปเซฟไปได้กินปลาเนี่ยกัฮะจำปลาโอ้จำปลาพี่น้องป้บังบงเป็นไม้หอ่ยันพลุดดับกันอ้ยกองกูเิงพี่น้องการนี่นงตัวบางไงอันนี้ก็ท่านตาดแล้วพี่น้องตอนเลื่งานกำคำับ ลาป้นนินกับจำป้านินฮัาจำปมันต้องมันต้องรางแจงเลยแบบฮะก็ได้เขาเอาหมวดไ่ได้เราบ่คือเขาก็ต้าเนะเขาะมันจัดออกตักแค่ต่ว่าจะเรลืนกับลมเียวอ้ยั์เจียวเวท่ <h h ินาที รกกองฮะอันต้องว่านมันเปิดกองน้ำได้ต้องว่าเี่ยพ mm ี hmm. ่นองตอนแนึงแรงก็เวลาสิบแปโมงกินลาปาใส่ไงเนาะหได้จหอบหมักเัาก็ตัดสนุกลายมีถาใไก่ติดเพ้งเหรชิลชิลนะ

bạn học Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เอาโมแดงต่อทุกคนพอมนนนเมื่อกี้น้ำมัพอเนาะอันนี้จะเอามาอีกตอนคำคำ,คำพี่น้อง oh. มือที่นี่พี่น้องดเบิ้งอ้าทุกคนไทยพี่น้องโมแดงตอนมืดโหพี่น,อ oh. น้อ, oh. นอง <c oughs> อยังนะเว้ยยั <c oughs> ยงโมแดงวะ 快！

ทำาเราจะได้กินพาแห้งพี่น้องกินพ่นที่ต่งกงใหม่หมดง้สมเลยไปนะ้ปนี mm. ่แล้วครจะได้กินจัปลาดูคุ้มแขกเจ้ยเจียวฮะลัง อ่านางคือโมเดลเด่นเลยแล้วี่นอนนี่ลาป้าอ่ะคอยป้าไปนอนแล้วี่นอน

แสบแสบนี่พี่น้องทีมงานกับคอยปลาตอนดึกดึกพี่น้องเครือง

ใจมันจะชินนาทีเฮ้ย่านให้อให้อย่างนี้ไมกินกระดอ้าวบอกไปไหนร่ามไม่กินกรดกินแล้วมาแด่กลาสเ็กระลาสยังดีอยู่เลยอยัมาพี่หน้าแดงเก็บรถทุกคนเข้าไปตเลยังไได้ไหมเนมาม่อสขางีิงอนะ เด็กบิ๊กอาจะทำอะไรเอาเลยอ๋อดวจับดตนาทำอวัฒนาไม่ได้ด้วยจบอกไยอดนี่แสดงบกินหรืยดเลดิเอ๊ะไม่ใช่ไยิรอแล้วาสดนี่นังนี้